พิธีปั้มนำฤกษ์ทองคำพระประสาทพร เริ่มด้วยการหลอมทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ หลอมเสร็จแล้วเราก็นำไปรีดเป็นแผ่น รีดเสร็จเราก็ทำการเป่าเพื่อให้ทองคำอ่อนตัวเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็นำทองคำไปปั๊มขึ้นรูปก่อนครับ นี่ครับ โชว์ โชว์ นี่ นี่ครับ ทองคำได้มาแล้วนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการ และก่อนจะปั๊มต้องทำความสะอาดด้วยเครื่องปั่นเข็ม เพื่อให้ทองเนี่ยสวยสดสุกเต็มที่ครับ ตอนนี้ทองคำเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับ จึงทำการนิมนต์หลวงตา เจ้าวาดวัดบ้านดอน มาทำพิธีปั้มนำฤกษ์ เหรียญพระประสาทพร เนื้อทองคำนำฤกษ์ในรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ปั๊มออกมาแล้วครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อย ความสมบูรณ์แบบของเหรียญก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากตัดปีกเหรียญทองคำก็ได้นำมาให้หลวงตาตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งครับ หลวงตาบอกว่าสวยเกินความคาดหมายเลยครับ โรงงานพุทธสำเร็จบริการเสร็จสรรพครบเครื่องเรื่องวัตถุมงคล